ฮัลโหล โลตัสวารินโปรเด็ดโดนใจกับคุ้ม4ต่อ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย ต่อที่1ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ เมื่อลูกค้าสั่งสินค้าผ่านโลตัสช็อปออนไลน์ พนักงานจัดเตรียมและตรวจสอบสินค้าให้ตรงตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเข้ามาค่ะ สินค้าพร้อมส่งแล้วค่ะ ไปกันเลย Let's go มาค่ะ ส่งฟรีค่ะ ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ จะส่งใกล้ส่งไกล จะส่งทุ่งนาส่งป่าส่งเขา ส่งสวนหรือส่งที่ไหน โลตัสเราก็พร้อมบริการส่งฟรีทุกเมื่อค่ะ ต่อที่2ลดทันทีไม่ต้องกรอกโค้ด
ใส่โค้ดอะไร ยุ่งยากจัง ไม่อยากทำแล้ว
ไม่ยากค่ะ เพียงแค่คุณลูกค้าช็อปสินค้าที่โลตัสออนไลน์ของเรา ลดทันทีไม่ต้องกรอกโค้ดให้ยุ่งยากและเสียเวลาค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด เพียงแค่ลูกค้าใช้โลตัสช็อปออนไลน์ของเรา ต่อที่3คูปองลดเพิ่ม on top ทั้งตะกร้า คูปองลดเพิ่ม on top ทั้งตะกร้าเลยค่ะ เพียงแค่กดเข้าไปที่โลตัสสมาร์ทแอปและกดที่คูปองส่วนลดออนไลน์ จากที่ลดแล้วยังสามารถใช้คูปอง top up ลดเพิ่มได้อีกค่ะ ต่อที่ 4 รับฟรีโลตัส coin ทุกๆ100 บาท สวัสดีค่ะคุณน้อง รอใครหรือเปล่า สวัสดีค่ะคุณพี่ รอผู้ชายรอแฟนค่ะ
เหรอคะ
อุ๊ย ที่นี่โลตัสจะรอผู้ชาย รอผู้หรือรออะไรก็ได้นะคะ ที่โลตัสไม่ต้องรอ เพียงแค่ซื้อสินค้าครบ100 บาททุกๆครั้ง รับฟรีโลตัส coin 1 coin ค่ะ คุ้มขนาดนี้อย่าลืมมาใช้มาช็อปที่โลตัสออนไลน์ของเรากันเยอะๆนะคะ เป็นไงบ้างคะ กับช็อปออนไลน์ที่โลตัสวาริน คุ้มจริงคุ้ม4ต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขนมปังแผ่นแบรนด์โลตัสสูตรใหม่ มันยิ่งกว่าเดิม นุ่มยิ่งกว่าเดิม นุ่มจนถึงขอบ อร่อยทั้งแผ่น มั่นมากในคุณภาพ ท้าให้ลองว่านุ่มจริง ปังจริง แถมมีโปรโมชั่น ปังอลังการมากแม่ ซื้อเลย โปรโมชั่นสุดพิเศษ ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่โลตัสทุกสาขาทั่วประเทศ
ข้าวหอมมะลิแท้ 100%แบรนด์โลตัส ผ่านการตรวจสอบสายพันธุ์มาแล้ว ว่าเป็นสายพันธุ์ข้าวหอมมะลิแท้ มั่นยืนหนึ่ง จะหุงเมื่อไหร่ก็หอมเหนียว นุ่ม การันตีสายพันธุ์แท้ ยอดขายอันดับหนึ่ง เป็นพันธุ์ข้าวที่ทำให้ข้าวไทยเป็นสินค้าส่งออกที่รู้จักไปทั่วโลก หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่โลตัสทุกสาขาทั่วประเทศ